เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา เซตระบบกรองให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้ผม ก็คือมีตู้ 36 ไว้งี้ครับ ก็เหมือนทุกคนนะครับที่มี คานอยู่ แล้วก็ผมซื้อไอตัว กรองนี้ไม่มา ก็คือตัวเป็นกรองบนนะครับสำหรับ วางบนตู้ปลาได้เลย อันนี้เป็นอีกชนิดหนึ่งครับ เป็นกรองใหม่ที่ผมว่ามันก็โอเคนะ ก็คือสำหรับคนที่มีตู้เปล่าๆเนี่ยแล้วก็อยากจะหาก็ลองซื้อกรองนี้มาก็ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็เราก็ติดปั๊มน้ำอยู่ในตู้แล้วก็สามารถดูดได้เลยนะครับนี่ วันนี้จะมาแนะนำนี่ตัวนี้เป็นตัว วัสดุกรองนะครับที่เอาไว้สำหรับใส่ในช่องกรองต่างๆ ตัวนี้ค่อนข้างดีคือมันมีความพุนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เป็นตัวค่อนข้างละเอียดนะครับ สามารถใส่ใน ช่องกรองได้นะครับนี่เดี๋ยวผมแกะให้ดู รุ่นนี้ผมจะมี 2 แบบนะครับ ก็คือตัวนี้ผมขายดีมากก็คือตัวยิวตัวนี้นะครับเป็นเซรามิก 3D ที่เอาไว้สำหรับใส่ในช่องกรองนี้ก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ข้อดีคือมันจะมีความเล็กกว่าหน่อย แล้วก็เป็นเหมือนออกมารุ่นใหม่กว่าครับ ก็คือมันจะให้ละเอียดในเรื่องของช่องกรองเล็ก ๆ ต่างๆเนี่ยใช้งานได้ดีนะครับ เนี่ยครับ ในถุงกรองนะครับมันก็จะมีตัว ถุงมาให้เราอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีตัวของวัสดุกรองมาให้ ซึ่งก็ มาสำหรับเราสามารถใส่ไปได้ หรือว่าเราจะ ถอดมันออกมาก็ได้ นี่มันก็จะสามารถ เรียงเป็นอันๆได้เลยอย่างนี้เป็นแบบใหม่ อันนี้ก็คือ 3D เหมือนกันนะครับ นี่ในถุงนี้มี ทั้งหมด 1.2 กิโลเขาให้มา 2 ถุงแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวัสดุกรองนะครับ เราก็สามารถใส่ตรงกลางก็ได้ มันจะใส่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าตรงกลางของเราก็ได้นี่นะครับ แต่ว่าตู้นี้ผมก็ใส่น้ำไปเพื่อรันน้ำ ให้มันปกติดูว่ากรองมันรั่วไหมหรือว่าอะไรต่างๆ เวลาเราซื้อ กรองมาครับก็หรือว่ากำลังเซตตัวอยากให้ทุกคน ลองรันระบบกรองดูก่อนว่ามันใช้งานได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวเราก็จะเอาวัสดุกรองเนี่ยครับไปใส่ในช่องกรอง คือจริงเนี่ยไอตัวเนี้ยเวลาเราใช้งานกรองนะครับกรองเนี่ยมันจะมีอยู่3มีอยู่4แบบนะครับ ก็คือตัวเนี้ย มันก็คือตัวน้ำขึ้นเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยนะครับ ก็แนะนำให้ปล่อยโล่งๆก็ได้ครับนี่แล้วก็ตัวแรกก็เป็นใยกรอง แล้วแต่ว่าเราจะใส่ใยกรองแบบไหนนะครับนี่แล้วก็ตัวข้างล่างเราก็สามารถดึงไอตัวกรองเนี้ยถ้าเราอยากจะเพิ่มนะเราก็สามารถเพิ่มวัสดุกรองตรงนี้ไปได้นะครับ ส่วน ผมเนี่ยจะใส่วัสดุกรองตัวนี้ไป นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว วัสดุกรองที่เราใส่นะครับนะครับ เข้าไปเพิ่มได้นี่ครับ นี่นะครับ ที่ผมแนะนำให้ทุกคนว่าใส่น้ำไปก่อนยังไม่ต้องเอาใช้น้ำนี้เลี้ยงคือเวลาเราซื้อมาวัสดุกรองอ่ะเราต้องล้างวัสดุกรองใช่ไหมจริงๆให้เราให้มันโฟล้างไปเลยแล้วเดี๋ยวเรามาล้างตู้ออกใหม่อีกทีหนึ่งนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัววัสดุกรองที่เราใส่ไปนะครับ เดี๋ยวเราหาวัสดุกรองอย่างอื่นมาใส่เพิ่มได้อีกนะครับ ทีนี้นะครับผมก็เราใส่อันนี้ไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมมันจะเหลือครึ่งว่าง เราก็ เสริมได้ด้วยเซรามิก 3D ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ ไม่ลูกค้าไม่จำเป็นต้องทำตามผมก็ได้นะครับก็คือถ้าเรามีวัสดุกรองเซรามิกแล้วแต่ งบประมาณของเราเลี้ยงเนี่ยเราอาจจะใช้เซรามิกธรรมดาก็ได้แต่ความจริงเซรามิกแต่ละชนิดเนี่ยมันต่างกันแค่ความขุ่นต่างๆนะครับ แต่ทีนี้ตัวเนี้ยไอเซรามิกรุ่นใหม่ของผมที่เอาเข้ามาเนี่ย มันเป็นเทคโนโลยีใหม่คือด้วยเนื้อที่ของมันเท่านี้มันสามารถให้แบคทีเรียอยู่ได้เยอะมากๆดีกว่า เซรามิก รุ่นเก่าๆ คือบางครั้งมันมีพื้นที่ผิวน้อยนะครับสมมุติอันเนี้ย อันนึงเนี่ยอาจจะเท่ากับซีบาร์ประมาณสัก ที่เขาวิจัยมาประมาณก็10 ถึง 15 แท่งได้สบายๆเลยครับเท่ากับว่าเรามีพื้นที่เล็กแค่นี้แต่ว่าตัวเนี้ยเราก็สามารถใส่ไปมันทำให้การกรองของเราดีขึ้นนี่ แต่ตัวนี้เวลาเราใส่เนี่ยมันจะมีรูให้เนี่ย น้ำมันไหลผ่านทางเนี้ยเราก็เอาตรงเนี้ยให้มันน้ำมันไหลผ่านทางรูอย่างเงี้ยมันก็จะได้ทำให้ตัวของเสียเนี่ยผ่านช่องกรองต่างๆได้ดีขึ้นนี่ผมก็จะจัดเรียง หนึ่งกล่องมี10อันนะครับนี่ตัวนี้ ก็สามารถเรียงได้นะครับ ตัวนี้ขายดีมากครับลูกมากี่ล็อตก็หมดตลอดนะครับนี่ แต่ว่าอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ในกรณีคือเหมือนตัวนี้แหละแต่ว่ามันจะมีความละเอียดกว่า คือมันมีเล็กๆกว่านะครับนี่ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องหาอะไรมาใส่อีกสักชั้นหนึ่งอยู่บนนี้นะครับ นี่อันนี้ก็คือ10อันสมมุติว่าถ้าลูกค้ามีกอง36เนี่ยแล้วก็ซื้อประมาณสัก4กล่องตัวนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ของมันหมดอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าลูกค้าอยากมาอีกไม่เกินกี่วันก็ของก็จะเข้าก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็เรียงกองให้ดูแล้วโอเคเดี๋ยวเอาไฟขึ้นก่อน อันนี้ผมก็เรียงกองให้ดูแล้วครับก็คือจะมีกองแรกอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีวัสดุกรองนะครับนี่ แล้วก็มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่ผมมักจะใส่ไปในนี้ก็คือตัว เขาเรียกโปรตีนคัตตอนนะครับ มันจะมีหลายยี่ห้อนะครับก็จะมีทั้ง Seachem ก็จะราคาแพงหน่อยแต่อันนี้จะเป็น Woodline อันนี้ก็จะราคากลางๆก็ประมาณ250 บาทนี่นะครับก็จะตัวนี้ข้อดีคือสมมุติเมื่อก่อนเราใส่ตัวของ ถ่านคาร์บอนใช่ไหมครับตัวนี้มันจะเหมือนถ่านคาร์บอนคือช่วยดูดสีดูดกลิ่นแต่ข้อดีคือมันสามารถช่วยดูดซับแอมโมเนียด้วยแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเวลาเราใช้งานพอมันเริ่มดำเนี่ยเราสามารถเอามา ล้างด้วยไฮเตอร์อย่างเงี้ยเพื่อให้มันกลับมาใช้งานใหม่ได้แต่ว่าถ้าสัก 4-5 ครั้งนะครับมันก็เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนใหม่นี่นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะมาอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ใส่ในถุงกรองนี้ได้เลยนะครับ นี่ใส่อย่างนี้เลยครับ โอเคตัวนี้ก็จะมีซิปมาให้ด้วยนี่เห็นไหมฮะปึ๊บ ความจริงเนี่ยเราจะสามารถใส่ในช่องนี้ก็ได้นะครับหรือจะใส่ในช่องนี้ก็ได้แต่ว่าพอดีผมเอาวัสดุกรองมันมาไม่พอเดี๋ยวลองใส่ในช่องนี้ก่อนแต่ว่าลูกค้าเนี่ยจะสามารถเพิ่มอัตราการใส่ได้อีกหลายๆอย่างเลยนี่ใส่ไปอย่างนี้ก็ได้ครับนี่ ตัวนี้มันก็จะช่วยในการ ดูดสีดูดกลิ่น หรือถ้าอยากจะ เพิ่มปริมาณการกรองให้มันดีขึ้นใช่ไหมเราสามารถย้ายตรงนี้ไปได้นะครับก็เป็นน้ำสุดท้าย แต่ตู้นี้ ค่อนข้างใส่ UV ค่อนข้างยากนะผมว่าเพราะว่าเวลาใส่ไป UV ไปแล้วแสงมันลอดอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ผมก็เซ็ตกรองเสร็จแล้วแต่ว่าอันนี้พอดีผมเอาใยกรอง เก่ามาใช้นะครับนี่ก็อย่างนี้โอเค เดี๋ยวอันนี้ผมจะมาลองทดลองใช้ใยกรองใหม่ที่ผมกำลังสั่งเข้ามานะครับมันจะมีความหนาหลายชั้นด้วยนะครับสำหรับใยกรองแล้วก็สามารถเอาไปซักได้แล้วข้อดีไอ้ข้างบนเนี้ย ผมสอบถามเข้ามาคือสมมุติว่าไอ้ตรงน้ำไหลเนี่ยมันจะสามารถช่วยเหมือน กระจายแรงน้ำมันทำให้ แสงของ เสียง ของน้ำไหลมันช่วยลดลงอันนี้ เรายังไม่ได้เปิดขายมากนะครับก็คือเอามาทดลองดูก่อนว่ามัน work ไหมนะครับ แต่ใยกรองถือว่าหนามากนะครับนี่นะครับ แล้วก็ความจริงเนี่ยคือมันมีแผ่นอยู่อย่างเงี้ยเราสามารถเอามาทาบอย่างนี้แล้วก็ตัดได้นะครับ แต่ต้องข้อควรระวังนะครับเวลาไอ้ตัวเนี้ยผมใช้ปั๊มน้ำแรงกว่าปกติ มันจะค่อนข้างไหลเร็วเราต้องคอยหมั่นล้างกรองอยู่ตลอดเวลา นี่ครับ อันนี้จะดันไปหน่อยนึง สำหรับเทคนิคของผมนะครับเวลาผม ใส่กรองฟองน้ำใช่ไหมครับ ผมจะเว้นที่ตรงนี้ไว้นิดนึงเพื่อเวลาน้ำมัน เวลาเราไม่ได้ล้างกรองน้ำฝุ่นตะกอนมันเยอะครับมันก็จะทำให้ตรงนี้เหมือนน้ำมันจะล้นมาได้มันก็ให้มีรูน้ำไหลนิดนึง ถ้าสังเกตปกติเนี่ยเวลาเรา น้ำมันไหลนะครับตรงเนี้ย น้ำมันจะไม่ค่อยมาถึงเต็มแผ่นเท่าไหร่พอมันถึงนี้มันก็ลงหมดแล้ว ก็เป็นวิธีการเซตระบบกรองคร่าวๆนะครับตรงนี้สามารถใส่อีกได้นะครับเดี๋ยวหาอะไรมาใส่เพิ่ม นี่ครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง ส่วนตัวปั๊มในตู้นี้ คือผมใช้ปั๊มน้ำประมาณ200D ก็ประมาณหมื่น พันประมาณ 1,500 1,600 อ่ะ มันจะแรงไปนิดนึงเราก็อาจจะต้องเบาหน่อยนะครับแต่ว่าอันนี้คืออยากให้มันทดลองโฟนิดนึงเพราะว่าบางครั้งลูกค้าบางคนไม่ค่อยได้ล้างเนี่ยมันจะ เดี๋ยวมันจะนั่นได้นะครับ คือมันจะล้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการทำ เตรียมวัสดุกรองคร่าวๆ ทุกคนเนี่ยเราสามารถไป ปรับ ระดับการกรอง ว่าเราจะเอายังไงก็แล้วแต่ก็ได้ตามความต้องการของเรานะครับนี่แค่นี้ เสร็จแล้วเนี่ยสมมุติเวลาผมเตรียมตู้เสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่ม เปลี่ยนน้ำออกนะครับก็ใช้วิธีการโฟน้ำแต่ว่ายังเปิดเนี้ยปกติแล้วก็ล้างฝุ่นตะกอนออกปกติทั่วไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนน้ำกันครับอันนี้เป็นเทคนิคคร่าวๆนะครับเวลาเปลี่ยนน้ำอ่ะผมจะ ใส่น้ำเข้าน้ำออกพร้อมกันเลยเพราะว่าผมจะใช้วิธีการโฟน้ำก็คือน้ำจะเข้าทางนี้น้ำใหม่เราก็โฟน้ำออกไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งสำคัญคือ ที่บ้านผมเนี่ยเวลา เราเปลี่ยนน้ำครับเราอยากให้เปลี่ยนน้ำเร็วๆอ่ะ คือแนะนำให้ลูกค้าเนี่ย ใช้ท่อสายยางใหญ่นิดนึงแล้วก็เปิดน้ำอีกข้างหนึ่งมันก็จะ ดูดน้ำเร็วกว่าปกตินะครับแต่ว่าต้องระวังเวลามีปลานะครับมันก็จะดูดได้นี่นะครับ อันนี้ ก็จะเป็นการ ไล่น้ำเก่าออกนะครับแล้วก็ดูดขี้ปลาไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะ อันนี้คือเทคนิคฟาร์มปลาทั่วไปเวลาที่เขาเปลี่ยนน้ำเร็วๆอ่ะ คือเขาจะใช้สายยางใหญ่เพื่อ เดนน้ำออกแล้วก็เติมน้ำใหม่แต่ว่าเวลามีปลาอยู่ต้องระวังนิดนึงเราก็ต้อง เดนน้ำสัก 30% ก็พอนะครับมากไปแล้วก็ต้องดูวันด้วยนะวันไหนแดดร้อนเนี่ยเราก็ไม่ควรเปลี่ยนน้ำเยอะมากเกินไปเพราะว่าอุณหภูมิจะเปลี่ยนอันนี้มันคือ ประสบการณ์ของแต่ละคนที่ เวลาเราเลี้ยงปลานะครับ อันนี้มือใหม่ก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ต้องระวังเรื่องอุณหภูมิน้ำด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะเตรียมนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ สั่งปลามาแล้วเดี๋ยวมาลงปลาเลี้ยงกันนะครับตอนนี้ก็จะพยายามมีโปรเจกต์ใหม่ๆคือพยายามหาปลามาเลี้ยงนะครับเดี๋ยวคอยดูอันนี้เมื่อก่อนเราจะเห็นฟาร์มผมนะครับที่มันเป็น มีระบบน้ำเข้าน้ำออกนะครับตอนนี้ผมก็ขายตู้ทิ้งไปแล้วอันนี้ก็คือจะเอามาเลี้ยงปลาเล่นแค่เฉยๆไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้เพาะแล้ว โอเคนะครับ นี่อันนี้ก็มา แนะนำคร่าวๆนะครับสำหรับคนที่กำลัง เซตตู้ปลากองบนเป็นอีกหนึ่งกองที่น่าสนใจนะครับลองเอาไป หาซื้อกันใช้งานก็ได้ผมว่ามันก็โอเคนะมันดีกว่ากองข้างคือกองมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมมันกองได้น้อยแต่ว่ากองบนอ่ะมันอาจจะเกะกะหน่อย แต่ว่ามันสามารถใส่วัสดุกรองความจริงเนี่ยเราสามารถใส่วัสดุกรองเท่านี้ก็ได้นะฮะแล้วก็เติมไป แล้วมาพูดถึง อีกนิดนึงคือตู้นี้มันไม่มีตัวออกซิเจนใช่ไหมครับตัวนี้สามารถเป็นตัวออกซิเจนในให้เราได้คือเวลามันกระแทกน้ำเนี่ยมันก็เติมน้ำเดี๋ยวคอยดูนะครับเดี๋ยวพอผมเติมน้ำเต็มเนี่ยมันก็จะมีออกซิเจนเหมือนให้กับตู้ปลาทั่วไปได้เลย ระหว่างที่เราดูดน้ำออกนะครับเราก็สามารถนะครับขัดตู้ปลาไปได้ด้วยนะครับก็คือเนี่ยเทคนิคเนี้ยเวลาที่ เราไปร้านปลาที่เขาขายปลาใช่ไหม เราจะสังเกตไหมครับว่าทำไมน้ำเขาใสตลอดเวลาก็คือบางครั้งเนี่ยเขาก็จะโฟน้ำอย่างเงี้ยแหละครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำไปเรื่อยๆนะครับ แต่สิ่งสำคัญอ่ะ เราจะต้องเริ่มเปลี่ยนน้ำน้อยๆก่อนนะครับประมาณสัก 10% 20% ให้ปลามันชิน ถ้าปลาเราไม่เคยโดนการเปลี่ยนน้ำหนักๆเนี้ยเราไปเปลี่ยนไม่ได้นะครับมันตาย นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ในห้องแอร์ ก็เปลี่ยนน้ำแบบนี้ไม่ได้นะครับต้องค่อยๆเปลี่ยนเพราะอุณหภูมิน้ำที่มันมากับท่อครับมันอุณหภูมิน้ำค่อนข้างสูงแต่ว่าในห้องแอร์อุณหภูมิน้ำค่อนข้างต่ำมันก็จะทำให้มีปัญหาได้นะครับ นะครับ นี่ผมก็เปลี่ยนให้ดูเนี่ยแค่นี้เอง แล้วก็ดูดตะกอน นะครับ พวกนี้เวลาตะกอนพวกนี้มันก็ เวลามันมาเนี่ยครับมันก็ ล้างมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูดน้ำนะครับนี่เวลาเราเตรียมปลา ในตู้ปลานะครับก็อย่างนี้ อย่างครับ เห็นไหมครับเนี่ยเราก็ค่อยๆไล่น้ำนะครับแต่อันนี้ข้อดีคือสมมุติว่าถ้าใคร เปลี่ยนน้ำโดยไม่มีตู้ไม่มีปลาเนี้ยก็เปลี่ยนวิธีนี้ได้นะครับ แต่ผมก็ยังเปิดปั๊มอยู่นะครับแต่ว่าถ้าปั๊มต่ำมากเราก็เลิกดูด นี่อันนี้ก็มา แนะนำสำหรับคนกำลัง เริ่มเลี้ยงปลาก็ประมาณนี้นะครับแล้วแต่คนเอามาใช้อันนี้ก็ดีนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีระบบกรองอีกหลายๆแบบเดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับ นี่ครับ เนี้ย เห็นไหมครับประมาณสักไม่เกิน10 นาทีนะผมว่าผมก็เปลี่ยนน้ำเสร็จแล้ว นี่ง่ายๆ เดี๋ยวรอปลาผมมาอีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูว่าเวลาที่มีปลาอยู่เนี่ยเราทำยังไงต่อ ล้างระบบกรองยังไงต่ออย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ อันนี้เท่ากับว่าเราเดนน้ำไปหมดแล้วเราก็เท่ากับว่าเราเหมือนแบบน้ำในตู้ปลาเนี่ยของเรามันใหม่ทั้งหมดแล้วเห็นไหมฮะ แต่หัวใจสำคัญเนี่ยสายยางต้องใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ แค่นี้เองเวลาเลี้ยงเปลี่ยน เซตระบบตู้ปลาเห็นไหมครับก็เท่าที่ทำมาก็ประมาณ10 กว่านาทีเองก็เปลี่ยนระบบตั้งระบบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราอยากจะใส่เซรามิกเพิ่มเราก็เพิ่มนี้ไปนะครับแต่เอาน้ำแค่นี้ก่อนนี่เห็นไหมฮะ ก็มารอน้ำให้เต็มนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำทุกคนให้ดูก็คือ เวลาเรา เปลี่ยนน้ำหรือว่าเริ่มตู้ปลาใหม่ใช่ไหมครับ จะมีน้ำยาอยู่2อย่างที่เราจะใส่ อย่างแรกเลยคือนี่เดี๋ยวผมอธิบาย อันนี้คือน้ำยาปรับน้ำใส หรือถ้าเป็นเอซูตัวนี้มันจะเป็นตัวน้ำยาเตรียมคุณภาพน้ำสำหรับในการเลี้ยงปลา มันก็คือ สารเคมีต่างๆแหละ ในการที่จะทำให้สมมุติว่า เราใส่น้ำไปใช่ไหมน้ำมันมีตะกอนหรือมีฝุ่นที่มันไม่ใสอ่ะตอนเนี้ย มันก็จะตกตะกอนแล้วก็เข้าเครื่องก็ไปผ่านการกรองมันก็จะทำให้น้ำเราใสเร็วมากนี่ตัวนี้หรือ น้ำเราเนี่ยออกมาจากก๊อก มันจะมีพวกสารแขวนลอยมีพวกสารที่เป็นพิษต่อปลาพวกนี้น้ำยาพวกนี้ที่มันมีผลิตออกมานะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของ การกำจัดสารแขวนลอยต่างๆของเราที่ไม่มีผลไม่ทำให้ปลา เราตายได้ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องดีอันนี้เอซูนะครับที่ออกมาที่เราควรจะใส่นะครับแต่เอซูมีอีกตัวหนึ่งเป็นน้ำใส เราก็สามารถใส่ตัวนี้น้ำใสไปด้วยมันก็จะทำให้น้ำใสเร็วในกรณีคืออยู่น้ำขุ่นเราก็สามารถใส่ตัวนี้ได้ ตัวนี้คือน้ำยาในระยะสั้น มันก็คือการเตรียมน้ำทั่วไปให้กับเรา อีกตัวหนึ่งอันนี้คือ Bio XD หรือแบคทีเรียต่างๆไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ได้ลูกค้าใส่ได้หมด แต่ละยี่ห้อก็คุณภาพไม่เหมือนกัน ต่างกันนิดๆหน่อยๆ ต่างกันคุณภาพว่าแบคทีเรียเป็นแบคทีเรียตาย แต่อันนี้จะเป็นแบคทีเรียรุ่นใหม่ก็คือ Bio XD ก็คือมันจะมีความเข้มข้นของแบคทีเรีย มีตัวแบคทีเรียที่สำหรับปลาโดยเฉพาะ อันนี้ออกมาสำหรับปลาโดยเฉพาะ ถ้าใคร อยากจะเซตน้ำเนี่ยก็สามารถใส่ไปได้ อย่างแรกเลยคือตัวนี้ผมจะเตรียมน้ำเพื่อสำหรับเลี้ยงปลาตัวนี้ผมจะใส่ไป ในนี้ข้างหลังมันจะมีบอกก็คือถ้า ตู้ 90 เซนประมาณ 90 เซนเนี่ยมันจะใส่ประมาณ 18 ml แต่ในฝานี้ก็คือ มัน 5 ml แล้วก็ฝานอกเนี่ย 20 ml นี่ แต่เราก็ใส่ไม่ต้องเต็มฝามาก พวกนี้จริงๆออกแบบมาสำหรับปลาไม่ต้องกลัวนะครับว่าปลามันจะมีปัญหาโอเคอันนี้คือเราใส่น้ำไปเพื่อให้มันเตรียมน้ำเหมาะสำหรับในการที่เราจะเริ่ม เลี้ยงปลาหรือว่ากำจัดสารแขวนลอยต่างๆนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ปลาผมยังไม่มา ตัวนี้มันมีวิตามินด้วยเวลาพอปลามามันก็ จะทำให้แบบปลามันดูสดชื่นปรับตัวเข้ากับน้ำได้ง่ายอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็น ดีมาครับที่ผมขายมานะนี่ ทีนี้ ใน ตู้ปลาของเรานะครับ เราใส่ไอ้พวกใยกรองเนี่ย ใยกรองของเราถูกไหมอย่างนี้ มันก็แค่ช่วยในการกรองตะกอน ส่วนตัวนี้ มันเป็นที่อยู่ของแบคทีเรีย ทีนี้ถ้าเราไม่ใส่ไอ้น้ำยาถือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ 7-10 วันกว่าระบบจะดีแล้วก็แบคทีเรียมันจะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้เราก็เลยจะต้องใส่ตัวแบคทีเรียตัวนี้เข้าไปเพื่อให้แบคทีเรียพวกนี้เข้าไปอยู่ในระบบกรอง พอมันเข้าไปอยู่ในระบบกรองถูกไหมครับ เข้าไปอยู่ในระบบกรองแล้วปุ๊บเนี่ยเวลาเราเลี้ยงปลาปลาขี้ปลาอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยในการกินหรือย่อยสลายพูดง่ายๆคือย่อยสลายหรือกิน ของเสียต่างๆออกมา ให้กับปลาเรา น้ำเราก็สะอาดขึ้นอันนี้คือระบบการหมุนเวียน อันนี้คือที่เราต้องกรองฝุ่นตะกอนใหญ่ๆก่อนเพราะว่า ถ้ามันใหญ่มากแบคทีเรียมันก็กินไม่สะดวกมันจะกินแต่อันเล็กๆถูกไหมครับ อันนี้เราก็ กรองตะกอนอันใหญ่อันนี้เราสามารถกำจัดได้ก็คือเอาไปล้างอะไรได้แล้วก็ที่เหลือที่อยู่ในน้ำที่คุณภาพน้ำไม่ดีเราก็ใช้แบคทีเรียเนี้ย กำจัดโอเค อันนี้น้ำจะเต็มแล้วเดี๋ยวผมปิดน้ำก่อน เดี๋ยวเราจะใส่ ตัวแบคทีเรียลงไปด้วย ตัวนี้ สมมุติถ้าตู้ 90 เซนเนี่ยมันจะประมาณ 180 ลิตร ในนี้ก็จะใส่ประมาณ 60 ml ก็ประมาณ 3 ฝานี้ ปริมาตรจะไม่เหมือนกันนะครับก็ใส่เข้าไป จะใส่ไปในตู้ก็ได้หรือว่าในระบบแบคทีเรียก็ได้เพราะว่ายังไงสุดท้ายน้ำมันจะวนเข้าหากันนี่อันนี้เป็นการเซตระบบที่ค่อนข้างรวดเร็วนะเวลาเราใส่แบคทีเรียสังเกต ประมาณสัก ผมว่าไม่เกิน 4-5 ชั่วโมงอ่ะน้ำก็เริ่มใสละ ใส่ไปในนี้ปุ๊บ มีปลาก็ใส่ได้นะ ใส่ก่อนได้เลย โอเค เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ออกมาใหม่นะครับสำหรับคนเลี้ยงปลา โอเคเนี่ยแหละครับ ใส่ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ให้น้ำมันโฟล์นี่ครับ อันนี้ก็เป็นการเตรียมน้ำแค่นี้เอง ก็ประมาณสัก2ใส่น้ำยา2อย่างไปก่อนนะครับแค่นี้ครับก็สามารถเซตระบบ ปลาที่เราจะเลี้ยงได้แล้วนี่เราก็จะมีครบแล้วเวลาเราเลี้ยงปลาก็มีใยกรองคอยกรองตะกอน มีวัสดุกรองต่างๆนะครับก็ขาด UV แต่ว่าตู้เล็กเนี่ยถ้าเราระบบดีอ่ะ แล้วเปิดไฟไม่นานอ่ะมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องตะไคร่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามีตะไคร่เราก็สามารถขุดตะไคร่ได้ตู้เล็กๆนะครับอันนี้ก็ มาแนะนำนะครับสำหรับทุกคนเดี๋ยววัสดุกรองเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนความต้องการของเราก็ได้มันมี วัสดุกรองอะไรหลายแบบลูกค้าก็เปลี่ยนไปนะครับอันนี้ก็เอามาแนะนำนะครับสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มเซตตู้ปลานะครับก็ประมาณนี้ ในส่วนของตัวอื่นนะก็คือกรองตัวอื่นก็เซตอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าคนละแบบเดี๋ยว ครั้งหน้าผมมาทำรีวิวให้ดูว่าเซตกันยังไงบ้างนะครับนี่ ไฟก็ติดอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วแต่เรา ผมจะมีไฟอยู่ หลายแบบ แต่ว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงปลาทองในตู้นี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอาจจะเพิ่มไฟอีกสักหนึ่งดวงเพื่อให้มันมีสีเวลาเราเลี้ยงปลาทองมันสีขาวอย่างเดียวมันจะไม่ค่อยสวยมันจะต้องเติมสีแดงไปด้วยนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำนะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มเซตตู้ปลานะครับเห็นไหมฮะแค่นี้เองน้ำก็ใสละนะครับวันนี้ก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วก็ถ้าสนใจสินค้าก็สามารถสั่งสินค้าที่ร้านเราได้เลยครับสั่งผ่านทางไลน์ก็ได้ครับ @thaiaquarium หรือมาหน้าร้านก็ได้ให้ผมแนะนำนะครับอยู่ตลาดปลา JJ Mall นะครับห้อง B01A07 อันนี้ก็ จะได้เลี้ยงปลากันง่ายๆครับอันนี้ก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ